จากหัวใจของดิฉัน ถึงพี่น้องประชาชนทุกคนในช่วงเวลานี้ ดิฉันจะหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตามมติศาลรัฐธรรมนูญ หลังจากนี้ ดิฉันจะขอใช้เวลาในการชี้แจง เพื่ออธิบายให้ชัดเจนถึงความตั้งใจที่แท้จริงของดิฉัน ในเรื่องที่มีเสียงสนทนากับฮุนเซนออกมา เจตนาและความหมายของสิ่งที่พูดนั้น ดิฉันยืนยันว่าเกิน 100% คือเพื่อรักษาชีวิตของกองทัพไทยทุกนาย เพื่อสันติภาพที่ยั่งยืนของประเทศ และเพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าไปด้วยความสงบ ดิฉันรู้ดีว่าเรื่องนี้ทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ แต่ขอให้ทุกคนได้ฟังจากปากดิฉันเอง ว่าความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่บางคนพยายามบิดเบือน และแม้ในช่วงเวลานี้ ดิฉันจะหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตามมติศาลรัฐธรรมนูญ แต่ขอยืนยันว่า ดิฉันยังทำงานเพื่อประเทศชาติได้ในทุกฐานะ และเต็ม 100% เหมือนเดิม ขอขอบคุณทุกกำลังใจ และขอให้เชื่อมั่นว่า ดิฉันจะไม่หยุดทำเพื่อคนไทยทุกคน